สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Wrap Up ประจำเดือนกรกฎาคมนะครับเดือนนี้นะครับก็อย่างที่เห็นด้านหลังเลยนะครับทุกคนว่าผมอ่านไปได้เยอะมากก็จริงๆแล้วเดือนนี้อ่านจบไปทั้งหมดยี่สิบเล่มนะครับมาเดี๋ยวเรามาฟังกันนะครับว่าอ่านแล้วจบไปบ้างสำหรับใครฟังอยู่ตอนนี้นะครับไปหาข้าวหาน้ำหาขนมมากินได้เลยเพราะว่าวิดีโอนี้จะยาวมากๆแล้วก็เตือนไว้นะครับว่าตอนนี้ผมมองกล้องอยู่แต่ความจริงแล้วผมจะมองตรงนี้บ่อยหน่อยเพราะว่าผมตั้งมอนิเตอร์ไว้ด้านหลังกล้องอีกทีนะครับทุกคนเพราะฉะนั้นก็ ไปฟังกันนะครับว่าเป็นยังไงบ้างครับยี่สิบเล่มในเดือนนี้นะครับเย้ มาเริ่มกันที่เล่มแรกนะครับทุกคนกับ ฆาตกรรมปิดตายบนภูเขาหิมะนะครับเล่มนี้ของไดฟุกุนะครับเล่มนี้เรื่องราวก็คือจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับกลุ่มนักแสดงกลุ่มหนึ่งนะครับที่ถูกเรียกนะครับให้ไปอยู่ในภูเขาหิมะนะครับเป็นแบบบ้านพักภูเขาหิมะเพื่อเอามาแบบมาซ้อมบทละครกันเพื่อว่าจะได้ไปเล่นละครจริงได้คัดเลือกออดิชั่นอะไรอย่างเงี้ย feel นั้นนะครับทุกคนซึ่งการการมาที่เนี้ยตอนแรกก็ดูเป็นการซ้อมละครปกติจนกระทั่งมีคดีฆาตกรรมเกิดขึ้นในบ้านนะก็จะเป็นเหมือนแบบ close circle มากเลย feel นั้นนะครับทุกคนทีนี้ เล่มนี้เนี่ยทุกอย่างจะดูปกติมากจนกระทั่งเราได้เห็นว่าผู้เขียนคืออาจารย์เคโงะ <laughs> ไม่มีคำว่าธรรมดากับอาจารย์เคโงะนะครับทุกคนเพราะฉะนั้นเล่มนี้เนี่ยดีมากเป็นการใช้ธีมนิยายซ้อนนิยายได้ดีมากดีแบบดีมากจริงๆเพราะว่าส่วนใหญ่เล่มอื่นเนี่ยมันจะเป็นการแค่แบบเหมือนเอาละครซ้อนเข้าไปในละครแบบว่าให้เราอ่านบทพูดอีกทีนึงอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเล่มนี้ไม่ใช่เล่มนี้คือไปไกลมาก beyond มากเพราะว่ามันผนวกความเป็นละครซ้อนละครนะให้เป็นมันเป็นเส้นเรื่องเดียวกันแล้วแบบ อ่านแล้วมันแบบ มันต้องแบบคิดตามอะแล้วเราจะรู้สึกอินกับตัวละครมากว่าเฮ้ยสรุปแล้วเราควรตัดสินใจยังไงดีอะไรเงี้ยมันคือความแบบเล่นกับจิตใจมนุษย์แบบ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะเป็นหนังสือสืบสวนสอบสวนเน้นกึ่งสมจริงกึ่งสะท้อนสังคมนะครับทุกคนที่ทำมาได้ดีมากจริงๆแบบแบบดีจริงๆชอบมากนะครับทุกคนเอออ่ะเรื่องต่อมานะครับกับ สี่เปอร์เซ็นต์ แห่งปาฏิหาริย์ของการได้พบเธอนะครับของเพจนะครับเรื่องนี้เป็นเรื่องเล่าเกี่ยวกับผู้หญิงคนหนึ่งที่จะกลับไปบ้านเกิดนะครับพอกลับไปปุ๊บเนี่ยเธอก็พบว่าได้เห็นไดอารี่ตัวเองที่มันมีข้อความบางส่วนขาดหายไปเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับตอนเขาอายุสิบเจ็ดนะครับได้เจอกับผู้คนคนหนึ่งที่แบบเออเจอแล้วก็เหมือนแบบความจำก็หายไปในวันบลูมูนอะไรอย่างเงี้ยเออ สนุกดีเล่นกับความแบบเป็นความแบบมิสทรีเป็นเนื้อเรื่องความรักต้องห้ามความรักที่แบบมีความลึกลับซ่อนอยู่ในนั้นอะไรอย่างเงี้ยมีความแฟนตาซีนิดๆเออกึ่ง unreal หน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เน้นสะท้อนภาพความเป็นชนบทของฝั่งญี่ปุ่นซะมากกว่าอะไรเงี้ยเนื้อเรื่องก็ไม่ได้มีองค์ประกอบอะไรที่แบบ outstanding หรือว้าวมากขนาดนั้นเลยก็เน้นเน้นบรรยากาศมากกว่าแล้วก็เน้นความแบบความแบบตัวเอก character ตัวเอกตัวเอกอะไรเงี้ยมากกว่านะครับทุกคนเนื้อเรื่องก็ไม่ได้มีอะไรที่แบบทำให้เรารู้สึกว่าเราตราตรึงใจมากขนาดนั้นมันก็เป็นหนังสือดาดๆเล่มหนึ่งที่แบบอ่านแล้วก็เป็นประสบการณ์ที่ดีแล้วกันนะจริงใจไหมจริงใจมาก เรื่องต่อมานะครับกับเปลวไฟใต้ชะง่อนผานะครับของไดฟุกุนะครับเรื่องนี้รวมห้าเรื่องสั้นที่มีจุดเชื่อมโยงที่มองไม่เห็นนะครับทุกคนก็ขออนุญาตไม่รีวิวแยกแล้วกันเนาะก็จะเล่ารวมๆแค่ว่าในห้าเรื่องสั้นเนี้ยคำว่าจุดเชื่อมโยงที่มองไม่เห็นนี้คือในแต่ละเรื่องนะครับทุกคนคือผมมาอ่านคำโป๊ยแล้วผมเข้าใจไปเองว่าห้าเรื่องเนี้ยมันจะเชื่อมโยงกันมันทำให้เราไม่สามารถ concentrate กับแต่ละเรื่องได้ครบถ้วนเพราะว่าเรามัวแต่คิดว่าไหนคือจุดเชื่อมโยงของมันวะไหนวะไหนวะอะไรเงี้ยทำให้แบบเราไม่เราส่วนตัวเป็นความเห็นของเราเองนะที่เราอ่ะมันจะ ไม่ได้อิ่มเอมกับเนื้อเรื่องแต่ละเรื่องมากขนาดนั้นเพราะว่ามัวแต่ไปโฟกัสกับความเชื่อมโยงนั้นอะไรเงี้ยแต่ถามว่าในแต่ละเรื่องอ่ะดีไหมดีนะแต่ละเรื่องคือเป็นเรื่องที่แบบกระตุ้นสมองการทำงานสมองมากเพราะว่ามันแบบมัน beyond ที่เราคิดไปเยอะหลายๆเรื่องเลยอะไรเงี้ยก็สนุกมาสนุกดีไหมสนุกดีเป็น ผมว่ายังค่อนไปทางสมจริงซะมากกว่าด้วยซ้ำเป็นแบบความมองไม่เห็นที่สมจริงอะที่มันมองเห็นได้เออก็รู้สึกว่าสนุกดี joy ๆนะกันนะครับคน เรื่องต่อไปนะครับกับระรันรอนนะครับของภาคีนัยนะครับเล่มนี้เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับ ตัวผู้ชายคนนึงเนี่ยที่ที่เขาแบบอยากจะเป็นยูทูบเบอร์ก็เลยไปล่าท้าล่าท้าวิญญาณนะครับที่หน้าผาแห่งหนึ่งจนเกิดกลายเป็นว่าวิญญาณมาตามติดก็เลยต้องตามหาความจริงว่าใครเป็นคนไปฆ่าเอ่อคนคนนั้นนะครับเพื่อ เพื่อจะได้เอาชีวิตรอดได้อะไรอย่างเงี้ยในเรื่องก็โอเคในเรื่องสนุกดีเป็นการเอาความสมัยใหม่แบบความเป็นยูทูบเบอร์อะไรอย่างเงี้ยเข้าไปเข้าไปในเรื่องได้ดีอะไรเงี้ยทุกคน เอ่อในเรื่องก็โอเคทุกอย่างก็โอเคมีความแบบซับซ้อนหักมุมตามสไตล์ภาคีนัยที่แบบหักมุมสาม step เหมือนภาคีนัยตามปกติเลยเหมือนนางชฎา feel นั้นอะไรเงี้ยแต่ที่เราไม่ค่อยชอบเรื่องนี้เพราะว่า character ตัวละครมันหยิ่มหยุ่ยอะมันน่ารำคาญอะ character ตัวละครแบบมีความเป็นด้านเดียวมากไปนิดนึงสำหรับผมนะเพราะว่า ตัวละครอื่นอะมันยังมีมิติบ้างแต่ตัวละครหลักเรามันจะค่อนข้างแบบไปด้านเดียวไปนิดนึงก็เลยแบบรู้สึกแบบหงุดหงิดในช่วงแรกหน่อยแต่พอตัวละครพัฒนาเพิ่มขึ้นอะไรเงี้ยมันมันก็โอเคอ่านได้ขึ้นติดมือขึ้นแต่ส่วนส่วนใหญ่ก็ยังคงแบบ น่ารำคาญอยู่เหมือนเดิมก็เลยแบบว่าหงุดหงิดนิดนึงตอนอ่านนะครับเล่มต่อไปนะครับกับ Night Sky with Exit Wounds นะครับของ Salmon นะครับอันนี้ของ Ocean Vuong นะครับเป็นผู้เขียนเดียวกับ On Earth We Are Very Gorgeous นะครับเราต่างงดงามและจางหายนะครับซึ่งตีเบอร์แซลมอนเหมือนกันเนาะซึ่งต้องเล่าก่อนว่า On Earth เนี่ยมันจะเป็นหนังสือแนววรรณกรรมนะครับผสมการเล่าเรื่องของครอบครัวเขาก็คือของคุณแม่กับของเขาที่แบบแม่เป็นผู้หญิงเวียดนามที่อพยพมาแล้วอ่านหนังสือไม่ออกอะไรอย่างเงี้ยทีนี้พอมาเล่มนี้เนี่ยเป็นหนังสือเล่มก่อนของเขาคือในไทยอ่ะเล่มนี้ตีพิมพ์ที่หลังก็จริงแต่ว่าในใน original อ่ะเล่มนี้ตีพิมพ์ก่อนนะครับทำให้เล่มนี้เป็นหนังสือบทกวีเพราะคือจริง Ocean Vuong เขาดังจากบทกวีนะทุกคนทีเนี้ยอ่ะต้องเล่าก่อนว่าพอเป็นบทบทกวีอ่ะแล้วมาแปลไทยอ่ะมันค่อนข้างยากในการแปลให้มันสละสลวยเท่า original เนาะเพราะฉะนั้นสำหรับผมอ่ะมันยังมีความขาดขาดเกินไปบ้างเล็กน้อยนะครับแต่มันเป็นความขาดเกินที่เราเข้าใจได้เพราะว่าจะให้บทกวีที่แปลมาแล้วมันได้ original content เหมือนเดิมอ่ะมันเป็นไปไม่ได้ทุกคนเพราะว่าภาษามันมีบริบทของมันอยู่อะไรเงี้ยซึ่งสำหรับผมผมว่าเล่มนี้ถือว่าทำออกมาได้ดีนะตีโจทย์โอเคเลยอาจจะแบบไม่ได้แบบ perfectly originally ขนาดนั้นแต่มันโอเคอะมันมันถือว่านับได้ว่าโอเคเลยอะไรเงี้ยสำหรับผมนะก็เรื่องก็เข้าใจบ้างไม่เข้าใจบ้างจะเป็นการเล่าเรื่องครอบครัวเขาก็จะมีตัวละครพ่อมาด้วยนะครับทุกคนเพราะว่าตอน On Earth เราจะไม่ค่อยได้เห็นพ่อเท่าไหร่แต่เรื่องนี้ก็จะมีตัวละครพ่อโผล่ขึ้นมาบ้างนะครับ เรื่องต่อไปนะครับกับ Mind Magic นะครับวิทยาศาสตร์แห่งเวทมนต์ที่เรียกว่าจิตดลบันดาลนะครับเรื่องนี้เป็นผู้เขียนเดียวกับ Into the Magic Shop นะครับเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับ Manifest เนี่ยทุกคนก็เล่มนี้จะเป็น non-fiction นะครับเรื่องของ Manifest โดยการจับเอาทฤษฎีทางวิทยาศาสตร์และทางการแพทย์มาผสมเออสนุกดีแต่ศัพท์เฉพาะค่อนข้างเยอะคือด้วยความที่ผู้เขียนอะอยากให้เล่มนี้มันเป็นความแบบ scientific มากๆอะไรเงี้ยเขาก็เลยใส่พวกคำศัพท์เฉพาะทางการแพทย์มาค่อนข้างเยอะอันนี้ส่วนตัวผมเนี่ยผมก็เป็นบุคลากรทางการแพทย์คนหนึ่งแล้วกันเนาะอาจจะไม่ได้แบบเป๊ะมากเท่าแบบเท่าหมออะไรเงี้ยแต่ว่าก็เรียนทางการแพทย์มานะครับทุกคนแล้วก็เรียนทาง neuro ทางระบบประสาทวิทยามาในวิทยาศาสตร์ทางอะไรเนาะทุกคนก็อ่านแล้วยังสะอึกอยู่เลยแบบพวกพวก lobe ในสมองอะเขาเขียนละเอียดมากจริงๆเพราะฉะนั้นนะถ้าจะอ่านเล่มนี้อ่านเอา content ก็พออ่านว่าเราเข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้นในสมองของเราแบบแค่เป็นแบบ เอ บี ซี ก็พอไม่ต้องจำว่ามันเกิดในส่วนไหนเพราะว่ามันไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นเลยอ่านแค่ว่าเออมันมันทำงานอย่างไงในการ manifest อะมันทำให้เราสามารถ adapt ความ manifest นั้นนะเข้ากับบุคลิกของเราได้ง่ายขึ้นเออ feel นั้นดีกว่านะครับทุกคนกับ Mind Magic นะครับเรื่องต่อมานะครับเป็นเล่มยักษ์ที่สุดนะครับของเดือนนี้นะครับทุกคนคือ Iron Flame นะครับเล่มนี้เป็นเรื่องราวของ Violet นะครับที่เป็นนักเรียน <laughs> กองบินทหารอะไรอย่างเงี้ยที่แบบว่าเข้าปีที่สองแล้วนะครับคอนเซปต์ของเล่มนี้เต็มหลักก็จะเป็นเรื่องของการต้องเลือกนะครับว่า Violet เนี่ยจะเลือกจะเลือกชีวิตแบบไหนนะครับว่าชีวิตที่ความถูกต้องแบบไหนซึ่งสำหรับผมผมว่าก็สนุกดีนะครับมีความแบบหยุ่มหยุ่ยของ romance บ้างนะครับด้วยความที่เขาเป็นแฟนตาซี romance เนาะอันนี้เราเราจะว่าหนังสือไม่ได้เพราะว่ามันมันเป็น taste ที่เขาวางไว้แต่แรกอยู่แล้วแต่ประเด็นคือเราเป็นคนไม่อ่าน romance เพราะฉะนั้นตรงซีน romance เราขอไม่พูดถึงนะครับเนาะเราจะพูดถึงแค่ว่าในเรื่องของการเมืองกับเรื่องของพัฒนาการตัวละครของเล่มนี้ค่อนข้างดีนะครับแล้วก็เนื้อเรื่องเนี่ยก็ค่อนข้างไปทางแบบ ไปทางโลกสวยนิดนึงสำหรับผมนะเพราะว่ามัน มัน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 ไม่มีใครแบบเออเอาง่ายๆคือมันมันค่อนข้างแบบมีความเป็น main character สูงอะมากด้วยอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นอาจจะมีความแบบแฟนตาซีนิดนึงแฟนตาซีแบบแฟนตาซีแบบ main character มากมันแฮร์รี่พอตเตอร์มากอะทุกคนมันแบบแฮร์รี่พอตเตอร์มากกับฮาร์รี่ดราก้อนมากต่อให้มันไปเล่มสองอะก็ยังรู้สึกเหมือนอย่างนั้นอยู่ดีเพราะฉะนั้นก็เลยแบบว่าเป็นเล่มที่อ่านสนุกดีเก้าร้อยหน้าที่อ่านเพลินๆแบบ เพลินๆเลยแบบฆ่าเวลามากๆนะครับอย่าไปคิดเยอะนะครับแล้วก็ปล่อยตัวปล่อยใจไปกับเนื้อเรื่องที่เขาให้เรามานะครับทุกคนเออ feel นั้นนะครับเล่มต่อมานะครับทุกคนกับไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะครับเรื่องนี้ของปริซึมนะครับของคุณลอยชายเล่มนี้เป็นเรื่องจริงนะครับเป็น True Horror นะครับเป็น True Horror ทุกคนห้าเรื่องนะครับ True Horror เล่มนี้ไม่พูดเรื่อง True Horror มีเรื่องอะไรบ้างนะครับให้ไปอ่านเองนะทุกคนเพราะว่ามันก็เป็นเรื่องแบบดูดวงบ้างการเล่นของไสยศาสตร์ไสยเวทอะไรอย่างเงี้ย โอ้ my god กลัวจริงๆเล่มนี้เป็นเล่มที่อ่านแล้วรู้สึกกลัวกลัวแบบ officially กลัวกลัวแบบไม่ต้องมโนกลัวจริงๆเพราะว่ามัน มันน่ากลัวจริงๆทุกคน เพราะว่ายิ่งบอกเขาบอกว่ามัน true horror มันแบบปลูกฝังให้เรารู้สึกว่า เราเชื่อแล้วแล้วเรากลัวมันไปแบบมากๆเป็นเล่มเดียวที่แบบที่เราอ่านเรากลัวด้วยขวัญที่กลัวจริงๆกลัวแบบกลัวขนลุกอะกลัวแบบไม่อ่านกลางคืนอะกลัวแบบห้ามอ่านตอนก่อนนอนอะกลัวอย่างนั้นอะกลัวจริงๆทุกคนเล่มนี้เออ รีวิวแบบจริงใจมากเพราะกลัวจริงนะครับอ่าเล่มต่อมานะครับกับเสียงสืบตายนะครับของไดฟุกุนะครับเรื่องนี้เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับห้าเรื่องสั้นอีกแล้วนะครับทุกคนเป็นการเอาเสียงนะครับเพราะในเล่มมันจะมี คิว อาร์ code ให้เราสแกนฟังนะครับเพื่อช่วยการไขคดีในแบบห้าคดีนี้ที่มีเสียงมาเกี่ยวข้องอะไรอย่างเงี้ยพอฟังอย่างเงี้ยทุกคนจะคาดหวังความแบบความว้าวนะแบบเฮ้ยเสียงเล็กเสียงน้อยในนั้นอ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เองทุกคนจะคาดหวังแบบนั้นแต่ความจริงเราไม่ใช่ทุกคนผมว่ามันมันยังขยี้ขยี้ความไปสืบสวนสอบสวนอะจากเสียงอะได้ไม่เยอะมากเท่าไหร่มันก็คือเป็นแบบโอเคเอาเสียงมาเป็นหนึ่งองค์ประกอบที่ไม่ได้องค์ประกอบเด่นด้วยมันรู้สึกว่าอยากให้เขาเอาจุดเนี้ยมาชูให้มันเด่นมากขึ้นถ้าเขาชูตรงนี้ให้มันเด่นมากขึ้นเหมือนตอนเล่มห้าเหมือนตอนบทห้านะมันจะดีมากครับบทห้าเขาชูเรื่องนี้ออกมาเด่นแล้วทำออกมาได้ดีด้วยนะรู้สึกว่า รู้สึกว่าเสียดายนิดนึงเพราะว่าสี่เล่มแรกมันมันน่าจะทำได้ดีกว่านี้อะไรพอเล่มห้ามันทำได้ดีก็รู้สึกว่าเออปิดจบได้สวยแต่ว่าอยากให้เพิ่มความขยี้เข้าไปหน่อยอีกนิดนึงอืมจริงๆแบบตีมาดีแล้วเหลือความขยี้เฉยๆนะครับ อ่ะเล่มต่อมานะครับกับเลออนเพื่อนรักแห่งรุ่งอรุณนะครับเล่มนี้ของเพจนะครับอันนี้เป็นเรื่องราวกับเด็กผู้หญิงคนหนึ่งนะครับที่สูญเสียหมาของตัวเองไปนะครับแต่ว่าก็ได้ไปเจอหมาตัวหนึ่งที่หน้าตาเหมือนกันมากเลยแต่อยู่ร้านดอกไม้ก็เลยเป็นเรื่องราวของการเติบโตของเด็กผู้หญิงคนนี้ว่าจะต้องเติบโตก้าวข้ามผ่านความสูญเสียนี้ไปให้ได้นะครับทุกคน สนุกมากชอบมากเพราะว่ามันมันฮิวใจมากๆมันฮิวใจแบบฮิวใจจริงๆฮิวใจ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ฮิวใจแบบฉันถูกสร้างมาให้ฮิวใจฉันถูกสร้างมาให้ผู้คนบนโลกนี้แบบว่าอบอุ่นหัวใจอ่ะมันอย่างนั้นเลยมันสามารถตีพิมพ์กับพิโคโลได้เลยเล่มเนี้ยเออจริงๆนะแต่ว่าเพียงแต่มัน dark มีความ dark ผสมเข้าไปหน่อยมาเลยแบบว่า อาจจะพิโคโลยากก็เลยเป็นเพจเลือกมาตีพิมพ์แทนอะไรอย่างงี้มั้งไม่รู้เหมือนกันแต่ผมผมว่ามันฮิวใจแบบฮิวใจอบอุ่นหัวใจมากเล่าเรื่องการเติบโตได้ดีมากชอบมากๆนะครับทุกคนเออเรื่องต่อมานะครับกับ Beautiful Beautiful World Where Are You นะครับขอแค่โลกรักเพียงพักเดียวนะครับทุกคนจากแซลลี่นะครับของแซลมอนเล่มนี้ก็คือผู้เขียนเดียวกับ Normal People นะครับกับ Conversation with Friends นะครับซึ่งส่วนตัวผมผมชอบ Normal People มากแต่ Conversation with Friends เนี่ยมันจะมีความหยุ่มหยุ่ยในตัวสูงจนรู้สึกว่ากลางๆเล่มนี้เนี่ยก็อยู่ตรงกลางนะครับถ้าเป็น rank อะเล่มนี้ก็คืออยู่ใน rank สองของแซลลี่นะครับทุกคนก็สนุกดีแต่ผมว่าผมอ่านแล้วผมเหม่อง่ายไปหน่อยเพราะว่ามัน มันเป็นการเล่าเรื่อง ของสี่ตัวละครที่เขาเอามาคุยกันนะเหมือนเอาสี่ตัวละครที่มาคุยกันเฉยๆอะคุยกันเรื่องของสังคมโลกเลยเอาประเด็นที่มันต่างกันมากเช่นความแบบรสนิยมแบบเสรีนิยม conservative มาคุยกันเลยว่าเออมึงคิดยังไงบ้างอะไรเงี้ยซึ่ง อ่านแล้วเราคิดตามพอเราคิดตามว่าเราเหม่อแล้วเราทำให้เราจำเนื้อเรื่องไม่ได้ทุกคนก็เลยแบบว่าเป็นหนังสือที่อ่านแล้วชวนคิดแต่ไม่แบบว่าไม่ชวนจำเลยจำจำเนื้อเรื่องไม่ได้เลยแต่ว่าชวนคิดดีนะครับแล้วก็เนื้อเรื่องง่ายมากเนื้อเรื่องเป็นเส้นตรงเวอร์นะครับแต่ว่าแบบประเด็นที่เขาวางไปแต่ละเรื่องเนี่ยดีนะครับทุกคนเออ feel นั้นต่อไปนะครับจะเป็นเซต Shade of Emotion นะครับซึ่งจะประกอบด้วยสี่เล่มย่อยนะครับทุกคนมาไปทีละเล่มแล้วกันเนาะเล่มแรกนะครับคือ Bliss นะครับความโหยหาอันแสนสุขก็จะเป็นสามเรื่องราวนะครับที่มีจุดเชื่อมโยงกันเล่มนี้อ่านง่ายๆนะครับองค์ประกอบเฉยๆนะครับคือค่อนข้างเรียบแต่ว่าเป็นเรียบที่แบบอ่านเพลินๆนะสนุกดีแบบบางครั้งเราก็ต้องการหนังสืออะไรอย่างเงี้ยมาพักผ่อนสมองบ้างทุกคนเพราะว่ามันไม่ได้มีในเรื่องอะไรที่แบบซับซ้อนมากก็เป็นแบบสามเรื่องสั้นของการแบบการไม่ได้อยู่ในปัจจุบันนะการโหยหาอนาคตการคิดถึงอดีตอะไรเงี้ย feel นั้นนะทุกคนเรื่องต่อไปนะครับคือ Fear นะครับในดวงตาของพายุนะครับทุกคนเป็นรวมหลากเรื่องสั้นนะครับแล้วก็หลากแนวเขียนด้วยของผู้เขียนเล่าเรื่องการเติบโตของนักเขียนเลยนะครับว่าเขาเติบโตมาในสังคมที่แบบรู้สึกว่าตัวเองอยู่ในพายุตลอดเวลาอะไรเงี้ยทุกคนก็สนุกดีมีบทกวงกวีผสมผสานอย่างลงตัวนะครับเออเรื่องต่อมานะครับกับจอยนะครับหลงหายนะครับบนริ้วรายสายรุ้งนะครับเรื่องนี้เป็นเรื่องราวเอาความแฟนตาซีนะครับก็คือมีผู้คนเนี่ยสามารถมองเห็นออร่าของคนอื่นได้นะครับทุกคนก็จะเป็นการเล่าเรื่องของการตามหาความสำเร็จในชีวิตนะครับผ่านความแฟนตาซีเนาะเพลินๆดีสนุกดีในเรื่องไม่ได้ยากซับซ้อนเท่าไหร่เป็นหนึ่งเรื่องสั้นนะครับเราเป็นเรื่องสั้นนะกันเนาะเพราะว่ามันไม่ได้หนามากอ่านแบบยี่สิบนาทีจบนะครับเล่มนี้อีกเล่มนึงนะครับเล่มสุดท้ายของเซตนี้ครับคือ Lush นะครับเหลือไว้เพียงภาพจางนะครับก็สนุกดีนะครับเป็นเรื่องราวอันนี้จะชอบที่สุดในสี่เล่มนี้เพราะว่าอันนี้จะมีความซับซ้อนของเนื้อเรื่องขึ้นมานะครับเป็นเรื่องราวของผู้หญิงที่ไปสถานที่เดิมในทุกปีในเวลาเดิมวันเดิมนะครับก็เป็นเรื่องราวของการแบบการ move on นะครับสำหรับผมผมว่าเล่ม Lush เนี่ยเป็นเล่มที่มาตรงกับชีวิตผมมากที่สุดก็คือการโหยหาอดีตนะครับแล้วก็เขียนเรื่องการ move on จากอดีตออกมาได้ดีมากเพราะฉะนั้นเซตสี่เล่มนี้ก็หลากหลายรสชาติดีอ่านแล้วก็เพลินๆดีนะครับไม่ได้มีไม่ได้มีอะไรที่แบบรู้สึกว่าเป็นจุดดอกจันที่ต้องต้องเตือนไว้ก่อนเพราะทั้งหมดไม่มีอะไรเตือนเลยเป็นหนังสือที่อ่านเพลินๆแล้วก็เบาสมองมากๆนะครับแบบมันในจากในวันที่เราในเดือนที่เราอ่านหนังสือค่อนข้างเครียดเยอะอย่างเงี้ยนะพอมีหนังสืออะไรอย่างงี้มาผสมผสานบ้างเราว่ามันก็กำลังดีลงตัวดีครับอ่ะเรื่องต่อมานะครับกับ Influence นะครับของ Prism นะครับเป็นเรื่องราวของสามหญิงสาวนะครับเป็นเพื่อนกันนะครับที่มีโชคชะตาเรียงร้อยกันนะครับเรื่องนี้เนี่ยถ้าเล่าเนื้อเรื่องมาจะค่อนข้างยากมากค่อนข้างซับซ้อนมากแต่ผู้เขียนนะสามารถย่อยเนื้อเรื่องออกมาได้ค่อนข้างง่ายนะครับแล้วก็เขียนได้ชัดเจนตรงไปตรงมาดีเนื้อเรื่องคือว้าวมากแบบมีองค์ประกอบหลายอย่างที่ว้าวมากๆแล้วก็สนุกอ่ะมันมันเขียนให้แบบเอาเรื่องยากมาทำให้มันง่ายแล้วมันยังสนุกอยู่อ่ะเป็นโจทย์ที่ยากมากเลยแต่ว่าผู้เขียนนะสามารถเขียนให้มันง่ายได้แล้วรู้สึกว่าชอบมากย่อยง่ายจริงเล่มนี้นะครับทุกคนเอออ่ะเรื่องต่อมานะครับกับ Amor fati นะครับวางใจในจักรวาลนะครับของ พี เอส นะครับเรื่องนี้เป็นเรื่องราวของผู้หญิงข้ามเพศที่มองเห็นวิญญาณได้นะครับแต่ได้รับข่าวร้ายเพราะว่าตัวเองเนี่ยเป็นมะเร็งก็จะ เสียชีวิตลงในอนาคตอย่างเงี้ยชีก็เลยต้องเหมือนแบบ prepare yourself นะครับก่อนที่จะแบบจากโลกนี้ไปอะไรอย่างงี้สนุกดีแต่เราว่าตรงช่วงแรกแอบมีความย้วยของเนื้อเรื่องมากไปนิดนึงมันมีองค์ประกอบหลายๆอย่างที่มันทับซ้อนเยอะไปหน่อยอะไรเงี้ยรวมทั้งช่วงท้ายด้วยแต่เราว่าช่วงช่วงใจความสำคัญหลักของเรื่องอ่ะเขียนมาให้ดีนะครับใส่เรื่องความหลากหลายทางเพศเข้าไปใส่เรื่องของการเตรียมพร้อมจากลาโลกใบนี้ไปเขียนเขียนเรื่องการยอมรับของสังคมโลกใบนี้ต่อหญิงข้ามเพศอะไรเงี้ยองค์ประกอบหลายอย่างอ่ะดีเลยแต่ว่าอาจจะมีองค์ประกอบหลายอย่างที่มันเกินมาแบบว่าความกึ่งแฟนตาซีของเขาในเล่มนี้ที่เป็นแฟนตาซีไม่ใช่มองเห็นวิญญาณนะอีกอันนี้ไม่การไม่ spoil นะเรื่องเป็นยังไงบ้างแต่ว่าตรงนั้นนะเรื่องชีวิตที่สองฮะเราว่ามันมันมีความประหลาดไปนิดนึงก็เลยรู้สึกว่าองค์ประกอบมันฉีกเยอะไปหน่อยถ้าตัดบางส่วนทิ้งได้แล้วว่ามันน่าจะทำให้ในเรื่องอ่ะมันลื่นไหลมากขึ้นแล้วกันสำหรับเล่มนี้นะครับอ่าเรื่องต่อมานะครับกับ SMALL THINGS LIKE THESE นะครับสิ่งเล็กๆที่เรียกว่าชีวิตนะครับของ Words นะครับเป็นหนังสือเรื่องสั้นที่สั้นมากนะครับแต่คิดเยอะมากเรื่องราวเล่มนี้นะครับจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับคุณพ่อคนหนึ่งนะครับที่มีลูกสาวห้าคนแล้วเขาก็ชีวิตปกติทั่วไปเลยจนกระทั่งเขาได้ไปเจอกับเหมือนจุดด่างพร้อยของสังคมจุดหนึ่งที่เขาว่าต้องมาคิดแล้วว่าเขาว่าจะต้องเลือกความสงบสุขในชีวิตเหมือนทุกวันนี้หรือจะเลือกความถูกต้องที่ตัวเองคิดว่ามันถูกต้องกันแน่อะไรเงี้ยเรื่องก็โอเคทุกอย่างก็กลางๆดีไม่ได้มีอะไรที่แบบหวือหวาแต่ดันให้เราคิดเยอะมากๆเพราะว่าเรารู้สึกว่าเราต้องคิดตามตัวละครเยอะมากว่าถ้าเป็นเราเราจะเลือกเหมือนตัวละครไหมว่าเลือกทางนั้นเพื่อว่า เพื่อว่าให้เราเป็นยังไงต่อเออไม่ไม่ spoil แล้วกันแต่ว่าเราว่าทำให้ในเรื่องต้องคิดเยอะมากๆว่าเป็นยังไงดีซึ่งเราว่าองค์ประกอบในเรื่องอะยังยังเหมาะกับยุคสมัยนี้อยู่เลยเรื่องของการแบบการที่เราต้องลุกขึ้นมาหลุดจาก comfort zone ความสงบสุขในชีวิตเพื่อตามหาความถูกต้องของชีวิตอะเออ feel นั้นนะทุกคนอ่าเล่มต่อมานะครับกับยอดมนุษย์นักสื่อสารนะครับ Super Communicator นะครับของวีเลอร์นะครับเล่มนี้ก็เป็นหนังสือพัฒนาตัวเองที่สนุกดีนะครับเล่าเรื่องของการเป็นยอดมนุษย์นักสื่อสารนะคือสามารถคุยสื่อสารในเรื่องราวต่างๆที่มันค่อนข้างแบบเป็น borderline มีความตบตีกันนะแต่สามารถคุยให้มันแบบเลื่อนราบรื่นแล้วก็สามารถทำให้องค์ประกอบในในการบทสนทนามันมันดีมากขึ้นได้อะไรเงี้ยเขาก็เล่าเรื่องนั้น เออ skill ในเรื่องค่อนข้างที่ให้มาค่อนข้างดีนะครับเอาเราเอามาใช้บ้างแต่มันก็เอามาใช้ที่ประจำวันมากกว่าเพราะจริงๆแล้วในเรื่องมันจะมีความแบบ beyond ไปเรื่องของพวกการประชุมการสัมมนาอะไรอย่างเงี้ยซึ่งซึ่งเอามาใช้จริงได้ไหมเอามาใช้จริงได้แต่ด้วยสายงานผมอาจจะไม่ได้มาใช้มากขนาดนั้นนะคนแต่ว่าก็เอามาใช้ในบางส่วนอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็ยังไม่รีวิวให้ฟังแล้วกันว่าใช้แล้วเป็นยังไงบ้างเพราะว่ามันมันไม่ได้ครบถ้วนสมบูรณ์ขนาดนั้นแต่ถามว่าองค์ประกอบที่เขาให้มาหรือวิธีการเล่าเรื่องเขาเนี่ยเขียนดีเลยแล้วเขียนสนุกมากอ่านเพลินมากเหมือนอ่านวรรณกรรมเล่มนึงเลยนะครับ เรื่องต่อมานะครับกับกรีดฆ่าล่าตายนะครับของ Shadow นะครับเล่มนี้ก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับ แพทย์คนหนึ่งนะครับที่ที่หนีอดีตการที่เคยมีมาก่อนนะครับทุกคนเพราะว่าเออชีเนี่ยมีพ่อเป็นฆาตกรต่อเนื่องที่ตุยไปแล้วแต่ว่าดันมีคดีเกิดขึ้นมาแล้วเหมือนพ่อตัวเองเลยชีก็เลยตามหาว่าสรุปแล้วฆาตกรคนนี้คือพ่อของชีใช่ไหมอะไรเงี้ยทุกคนเออ feel นั้นสนุกดีแต่มันก็ เป็นระลึกขวัญละกันเพราะว่าความเป็นสืบสวนนะแอบน้อยเพราะว่าไม่มีอะไรหักมุมเลยนะครับมันน่าเน้นบรรยากาศเน้นวาร์ปซะมากกว่าแล้วความยุ่งเหยิงตัวละครซะมากกว่านะครับก็อ่านแล้วก็เห็นภาพชัดดีว่าเออทำไมมันถึงมาเป็นบทละครได้ เพราะว่ามันมันตรงไปตรงมาดีไม่มีอะไรซับซ้อนเลยนะครับทุกคนเอออ่ะเล่มต่อมานะครับกับคดีฆาตกรรมในคฤหาสน์นาฬิกานะครับเล่มนี้เป็นสองเล่มจบนะครับแต่ว่าขายคู่กันเนาะเออของอายาสกิยุกิโตะผมชอบมากเรื่องราวเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับนิตยสารนิตยสารนึงเนี่ยไปเข้าเออขอคฤหาสน์นาฬิกาเนี่ยเข้าไปเพื่อตามหาแบบตามหาวิญญาณอะไรอย่างเงี้ยเรื่องลี้ลับอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เป็นเหมือนห้องปิดตายไปอะไรอย่างเงี้ยซึ่งอย่างนั้นนะก็จะเกิดเป็นคดีฆาตกรในนั้นเกิดขึ้นนะครับทุกคนทีนี้เนื้อเรื่องแล้วกันเนาะมันจะแบ่งเป็นสามส่วนนะครับก็คือส่วนแรกคือส่วนอดีตก็คือส่วนของเจ้าของคฤหาสน์นะครับแล้วก็ส่วนที่สองกับสามนะจะเป็นส่วนปัจจุบันจะแบ่งเป็นสองส่วนก็คือส่วนของนักสืบของเราที่อยู่ข้างนอกส่วนที่สองคือส่วนที่เกิดขึ้นภายในบริเวณปิดตายตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ยสนุกมากเบียวมากชอบมากอย่างที่คนรู้ว่าในเซตคฤหาสน์เนี่ยผมชอบแมวดำที่สุดเล่มนี้คือไปอยู่คู่แมวดำเลยเพราะว่ามันมันสนุกมากจริงๆทุกคนมันมันแบบมันเบียวอ่านแล้วแบบมันตบเข่าฉาดมันแบบชอบมันสะใจมันนี่แหละคือสิ่งต้องการคือความเบียวแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยทำถึงมากแล้วก็เล่มนี้เป็นเล่มเดียวในเซตคฤหาสน์เลยที่รางวัลนะครับก็เลยเข้าใจแล้วว่าทำไมถึงได้รางวัลเพราะว่ามันแบบมันเบียวมากแล้วมันเขียนดีเนื้อเรื่องกระชับไม่ไม่ยืดเยื้อไม่ซับซ้อนเท่าไหร่แล้วแบบทุกอย่างมันลงตัวมากผมชอบมากนะครับทุกคนอันนี้พูดจากใจเลยว่าชอบจริงๆนะครับอืม เรื่องต่อมานะครับทุกคนกับอมนุษย์นิยมนะครับของเพจนะครับเรื่องนี้ผู้เขียนเดียวกับมนุษย์ร้านสะดวกซื้อนะครับเรื่องนี้เป็นสิบสองเรื่องสั้นที่เอาความไม่ปกติของมนุษย์เนี่ยมาเล่าให้มันปกตินะครับทุกคนซึ่งผมชอบมากอ่ะผมขอเล่าเรื่องเปิดเลยเปิดมาเรื่องแรกคือพิธีกินดื่มเลือดเนื้อคนตายก่อนสมสู่เพื่อสร้างชีวิตใหม่ งงปะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการที่เราต้องกินเนื้อมนุษย์กินเนื้อมนุษย์ทุกคน <laughs> ในงานแบบงานศพอะไรอย่างเงี้ยเพื่อว่าให้ให้เป็นการให้เกียรติกับคนที่เสียชีวิตไปแล้วอะไรเงี้ยแบบโอ้ my god เนื้อเรื่องแบบเนื้อเรื่องโหดมากแล้วแบบเปิดมาปึ้งจึ้งชอบเลยนะครับแต่คอนเซ็ปต์ของในเรื่องอาจจะเป็นการเอาความไม่ปกติของมนุษย์นะมาเขียนให้ปกติแล้วก็ชวนกันคิดว่านี่แหละมันคือมนุษย์จริงๆเพราะว่าคำว่าปกติอ่ะมันขึ้นอยู่กับบริบทรอบๆตัวอะไรอย่างเงี้ยทุกคนสนุกดีเขียนออกมาได้เพลิดเพลินดีแล้วก็อ่านสนุกแล้วก็มีเล่าเรื่องอะไรหลายอย่างที่มันแบบทั้ง dark บ้างไม่ dark บ้างว้าวบ้างไม่ว้าวบ้างผสมผสมกันไปนะครับทุกคนสำหรับผมผมว่าผมชอบมากนะครับผมชอบเรื่องอาหารมากแบบเขาเอาองค์ประกอบเรื่องอาหารมาเล่นได้ดีมากเรื่องนี้นะครับเอออ่ะเรื่องต่อไปนะครับกับความสุข เอาใหม่เรื่องต่อไปนะครับกับความสุขความทรงจำณร้านชำบกกิวนะครับเรื่องนี้นะครับเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับ เออสามีภรรยาวัยชราคู่หนึ่งนะครับที่สามีเนี่ยเจอว่าภรรยาตัวเองเนี่ยเป็นสมองเสื่อมก็เลยเหมือนจะรวบรวมเก็บความทรงจำของภรรยาให้ได้นะครับผ่านการเหมือน setting ให้แบบไปไปอดีตอีกครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยผ่านตัวละครก็คือมีสอง generation ก็คือมีลูกกับหลานเนาะซึ่งลูกเนี่ยก็จะมีปมนิดนึงหลานก็จะมีปมแล้วก็เล่าเรื่องไปเหมือนซิทคอม feel ซิทคอมเลยทุกคนเล่มเนี้ยแต่ผมว่าข้อดีของเล่มนี้ก็คือมันองค์ประกอบมันครบดีแบบว่าอยากอ่านอะไรมันมีในเล่มนี้หมดเลยทั้งความ เฮฮาปาร์ตี้ปาจิงโกะความ dark ความอะไรเงี้ยคือมีครบทุกอย่างเลยนะครับคนแล้วก็เนื้อเรื่องค่อนข้างสนุกดีอ่านเพลินๆนะครับแล้วก็ว้าวตอนท้ายมากส่วนตัวผมแอบมีความหยุ่มหยิ่ยในช่วงแรกนิดนึงแต่พออ่านช่วงท้ายแล้วรู้สึกว่าเข้าใจตัวละครมากขึ้นก็รู้สึกว่าเรา get กับตัวละครมากขึ้นด้วยก็รู้สึกว่าเล่มนี้สนุกดีนะครับทุกคนฮิวใจแบบฮิวใจตลกปกฮาดีเออ feel นั้นนะครับก็จบลงมาแล้วสำหรับ wrap up เดือนกรกฎาคมนี้นะครับสำหรับยี่สิบเล่มที่อ่านไปนะครับทุกคนจะเป็นยี่สิบเล่มก็ได้นะครับหรือว่าจะเรียกว่ายี่สิบสี่เล่มก็ได้คือมันว่าบวกลบได้หมดเนาะอ่ะขอนับเป็นยี่สิบเล่มแล้วกันแล้วนี่อ่านหนังสือได้เยอะมากนะครับทุกคนเพราะว่าเดือนนี้ผมค่อนข้างแบ่งสรรเวลาไปการอ่านหนังสือค่อนข้างเยอะแล้วก็พยายามงดเล่นมือถือค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นน่ะเออจะเห็นว่าแต่ละเดือนนะในช่วงเดือนนะผมจะไม่ได้อัพคอนเทนต์อะไรเยอะเลยแบบพวกสตอรี่ story เนี่ยเพราะว่าส่วนตัวจะเอาเวลาไปอ่านหนังสือแล้วก็จะมาเข้าเข้าโซเชียลมีเดียแค่ตอนที่แบบต้องต้องลงโพสต์ให้ทุกคนดูอะไรอย่างเงี้ยก็จะเข้าแค่ตอนนั้นเพราะฉะนั้นมันก็เลยอ่านได้เยอะมากนะครับทุกคนเยอะจริงๆอันนี้เดือนนี้เป็นเดือนที่อ่านได้เยอะที่สุดในชีวิตนี้แล้วก็คือยี่สิบเล่มถ้านับเป็น number นะครับทุกคน แล้วก็อ่านหนังสือที่หนามากก็คืออย่าง Iron Flame ด้วยก็รู้สึกว่าตัวเองทำได้ดีมากในเดือนนี้ก็เดือนหน้าผมจะไม่กดดันตัวเองทุกคนผมจะไม่ทำให้มันเยอะขึ้นนะครับผมก็จะรู้สึกว่าอ่านหนังสือให้มันสนุกเหมือนเดิมแล้วกันเนาะสำหรับเดือนกรกฎาคมก็จบลงนะครับก็รอเจอกันเดือนหน้านะครับฝากกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามไว้นะครับทุกคนเพราะว่าจะได้ดูว่าผมจะเป็นยังไงต่อนะครับกับเดือนสิงหาคมนะครับ เย้